สวัสดีครับพี่ๆน้องๆชาวเกม lokicraft ทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ครับผมก็ยังไม่ได้ทำ Roblox นะ เพราะว่าผมมี logic จากเกม Minecraft นะครับผมมี logic จากเกม Minecraft นั่นก็คือ สิ่งบางสิ่งบางอย่างนะ อย่างในของดังนี้เลย ซึ่งผมจะมาเริ่มจากอันแรกก่อนเลยนะ อันแรกก็คือ Lever นะ ปกติเวลาผมทำอันนี้นะ เวลาผมใส่ธนูเข้าไปนะครับ ใส่ลูกธนูน่ะ มันจะสามารถยิงออกมาได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาดูนะครับ นี่ปกติมันก็ทำงานได้ มันจะมีเสียงใช่ไหมครับ เสียงแบบกิ๊กแบบเนี้ยนะนี่อันนี้มันจะมีเสียงก่อน แล้วค่อยตามหลังไม่รู้เสียงdispenser นะครับ แต่ว่าคุณมาลองดูสูตรครับดูสิครับ เนี่ยแค่หินงูอันนึงอ่ะ หินงูอันนึงก็สามารถเอามาทำเป็นไฟฟ้าได้ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ไม้กับหินไม่คงจะไม่ใช่ไฟฟ้าอยู่แล้ว แต่มันได้ทำเป็นไฟฟ้าได้ นี่แหละครับคืออย่างแรก อย่างที่สองนะครับ ปกติเวลาเราใช้อันนี้ปกติมันจะไหลเข้าทุกอย่างเลยเห็นไหมทุกคนดูดิครับ จะไหลเข้าหมดเลยแต่ถ้าคุณเอามาข้างล่างไปเรื่อยๆมันก็ไหลไปตามปกตินะ แต่มันแปลกตรงที่มันสามารถใช้หีบกับของในการเก็บของมาจาก dispenser ได้นะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบเป็นตัดกันไปเรื่อยๆปกติมันมีช่องว่างตรงนี้นะครับ ก็ได้อยู่แหละแต่ว่าตาม dispenser เนี่ยคือเวลาทำอะไรเนี่ย มันก็จะใช้ hopper เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันก็ไหลเข้าไปนะสมมติว่าปกตินะครับ เวลาผมใช้ hopper นะครับ ในการเก็บของนะครับ เนี่ย hopper ในการเก็บของ แต่มันอยู่ในหมวดหมู่อาวุธ ท่านผู้ชมครับ มันอยู่ในหมวดหมู่อาวุธ นี่นะครับ ปกติเวลาเรา เป็นสิ่งของที่โยนได้นะ อย่างลูกบอลหิมะนะ ปกติมันจะเก็บให้นะครับ แต่ถ้าคุณลองปาแบบนี้ มันไม่เก็บให้ เนี่ยครับ มันไม่เก็บให้เลยครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดู มันจะไม่เก็บให้เลย มันจะไม่เก็บให้เลย hopper เนี่ย คือ สมมติว่าผมเอา cauldron มา ลักษณะมันจะเป็น 2D แต่ถ้าเราวางมันเป็น 3D แล้วข้างในก็จะเหมือนกันด้วย ปกติแล้วเนี่ย คือลาวาเนี่ย สำหรับ สัตว์ที่แพ้ลาวาเนี่ย ก็จะมีเหมือนกัน ซึ่งน้ำ Enderman ก็แพ้นะครับ น้ำ แต่ว่าเวลาคุณลงไป ไม่มีเสียงนะครับท่านผู้ชม ไม่มีเสียง และผมจะลองเสก Enderman ขึ้นมาให้ดูนะครับ ผมจะลองเสก Enderman มาให้ดู ดูนะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับ มีเสียงรบกวนนะครับ เมื่อกี้ นี่ Enderman เป็นขโมยบล็อกนะครับ มันชอบขโมยบล็อก นี่ ซึ่งบล็อกมันก็อยู่ตรงนู้น เอ้ย มันวาร์ป มันวาร์ป นุ้ย หายไปไหนละ ดูดิ มีเสียงรบกวนนะครับ เฮ้ย โอเค ตายแล้วนะ มา ลองวางลง เห็นไหมครับ Enderman จะแค่ตกลงมานะ แต่มันอยู่ในน้ำ มันดันไม่ ตายนะครับ มันดันไม่ตาย แล้วมันก็ขโมยบล็อกไปด้วย โอ้โห เดี๋ยว Enderman ขโมยไป ได้แล้วครับ สาม หายไปไหนแล้วเอ้ยเอ้ยมัน warp มัน warp มันเห็น มีเสียงรบกวนนะครับ เยอะแยะเลย เฮ้ย มัน warp ไปไหน ซึ่งมันก็เป็น logic นะครับ คือมันลงน้ำแล้วมันไม่ตายนะถ้ามันลงในน้ำแบบ cauldron นะ เพราะว่า ถ้ามันมีคำสั่งในเกมนี้นะ มันจะไม่สามารถ บอก ได้ ซึ่ง เวลาเรา จะเอาน้ำออก ปกตินะครับ เวลาเราใช้ สี นะครับมันจะผสมน้ำได้ เวลาเราใช้สีอื่นก็ผสมกันได้ แต่ถ้าหากเราใช้พวกน้ำยา มันจะระเบิด นี่นะ อย่างเช่นผมใช้ยากันไฟนะครับผม แล้วผมใช้น้ำมันก็จะระเบิด และอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราเอาน้ำลงมาปกตินะ มันจะลงมาแล้วปกติถ้ามันไม่มีไอ้ขาวด้วยอันนี้มันก็ลงมาได้แล้ว นี่ ปกติถ้าฝนตกนะมันก็จะมีโอกาสน้ำที่มัน drop ใน cauldron แต่ถ้าเป็นน้ำทั่วไปนะ มันจะไม่สามารถ drop ได้ นอกจากเราจะต้องเอาไปใส่ใน cauldron เลย มันถึงจะได้นะครับ แล้ววิธีเอาน้ำออกก็คือเราจะต้องใช้ ไอ้ glass ต้องใช้ขวด glass นะ glass ไอ้นี่นะ ก็คือ glass bottle นะ ซึ่ง ปกตินะ dispenser มันจะสามารถทำงานได้ใครที่ผมเอา snowball มานะครับ ก็เพราะว่า ผมจะได้เอาไว้ใช้งานบ้างนะ ส่วนอันนี้นะครับ วิธีอ่ะเราจะต้องทำแบบนี้ปึ๊บ แล้ว snowball มันจะพุ่งออกมา ซึ่งแรงมันได้แค่นี้นะครับ แต่ผมจะพามาดู snowball ที่คนโยนกัน ปกติใน dispenser มันจะน้อยอยู่แหละนะ ใน dispenser มันจะน้อย แต่ถ้าแบบคนโยนนะดูนะ อู้ สูงกว่า dispenser ดูนะครับ เดี๋ยวใหม่ ดูนะ ผมจะโยนรัว ซึ่งวันนี้ก็อยู่ในช่วงคริสต์มาสพอดีนะครับ อยู่ในช่วงคริสต์มาส ถ้า ทุกคนได้จับฉลากหรือว่าอะไรเนี่ย ก็อย่าลืมบอกด้วยนะครับ โรงเรียนผมมี ซึ่งทุกโรงเรียนมันก็มีเนี่ยแหละ ทุกโรงเรียนมันมีครับ ไม่ยกเว้นแม้แต่โรงเรียนผม อ่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะขอตัวไปที่นี่ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บายบาย